ครับกล่าวสวัสดีครับชาวนาไทยทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะมาตอบคำถามของเกษตรกรสอบถามเข้ามาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เยอะมากเลยนะครับก็คือในเรื่องของฝนตกนะครับฝนตกโดยเฉพาะเมื่อคืนนี่ทางเขตกาฬสินธุ์สารคามนี่ตกหนักมากครับตกหนักมากเลยก็มีคำถามสะสมมาเป็นเป็นสิบวันแล้วแหละนะครับก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีจะมาแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้รู้จักเพื่อการแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่วันนี้เลยโดยเฉพาะวันนี้นะวันนี้เฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวก็ร่วมสามสิบรายนะครับมาสอบถามนั่นก็คือในเรื่องของหอยเชอรี่ นะหอยเชอรี่นะครับคิดว่าชาวนาทุกท่านคงจะรู้จักอหอยตัวนี้แล้วก็ได้ยินคุ้นชื่อกับตัวนี้มาพอสมควรนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับทีนี้เรามารู้จักกันเลยนะครับหอยเชอรี่นี่มันมีหน้าตาลักษณะอย่างไรมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มันทำลายกับข้าวนี่ได้อย่างไรบ้างนะครับหอยเชอรี่นี่จัดเป็นศัตรูข้าวชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญสูงมากนะครับเพราะว่าหอยเชอรี่ที่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นหอยรุ่นใหม่ก็คือถ้าเป็นหอยเชอรี่ยุคเก่าๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ใต้ดินได้แต่หอยยุคใหม่เนี่ยก็สามารถอยู่ใต้ดินได้เนื่องจากตัวหอยเชอรี่เนี่ยไปผสมกับหอยในพื้นที่หอยในพื้นบ้านของประเทศไทยเรานะก็เลยทำให้มีการวิวัฒนาการพัฒนาการไปจำศีลอยู่ใต้ดินได้พอโดนฝนตกมาน้ำตกมาขึ้นมาแล้วก็ ทำการทำลายข้าวเลยแล้วก็แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับทีนี้หอยเชอรี่นี่จริงๆหอยเชอรี่นี่มีการระบาดในนาข้าวเรามานี่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับเนื่องจากในช่วงแรกนี่มีการระบาดอยู่ในกลุ่มของข้าวปรังเป็นหลักเลยนะครับ แต่ตอนหลังมานี่นะครับมาทางภาคอีสานมาทางประเทศเพื่อนบ้านทางประเทศอ่าทางประเทศลาวประเทศแล้วก็ประเทศอีสานไอ้ทางอีสานบ้านเรานะครับก็มีการไปทำลายกับข้าวนาปีด้วยนะข้าวนาปีด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่หอยเชอรี่จัดเป็นศัตรูของข้าวทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับนะครับสำหรับหอยเชอรี่นี่ เรามาดูก่อนว่ามันทำลายตั้งแต่ระยะไหนไปบ้างหอยเชอรี่นี่ทำลายตั้งแต่ต้นข้าวเล็กๆเป็นหน่อขึ้นมานะครับถ้าเป็นนาหวานน้ำตมนาดำไอ้นาหวานน้ำตมนาหวานแห้งที่กำลังมีหน่อขึ้นมาเล็กๆนะครับหน่อขึ้นมาเล็กๆนี่ หอยก็สามารถกินได้สามารถทำลายได้หรือภาษาทางชาวนาเรียกว่ามันเลียเลียหน่อข้าวนะหอยเลียหน่อข้าวแค่นี้ข้าวก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับนี่คือการทำลายของมันพอระยะต้นขึ้นมานะครับมันจะกินตั้งแต่ต้นเล็กหน่อเล็กจนถึงความสูงข้าวอยู่ประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซน นะครับมันจะกินจนถึงข้าวประมาณสิบเซนแต่หลังจากนั้นมันก็จะไม่กินแล้วนะครับทีนี้หอยที่กินที่ระบาดหนักที่สุดนะครับไม่ใช่หอยตัวใหญ่เลยนะถ้าหอยตัวใหญ่นี่มีหน้าที่ในการแพร่กระจายพันธุ์เป็นหลักเลยแต่ส่วนหอยที่ทำลายเยอะๆนี่เป็นหอยตัวประมาณหัวนิ้วโป้งประมาณนี้นะครับหอยหัวนิ้วโป้งหรือใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งก็จัดเป็นหอยที่อันตรายที่สุดก็คือมีการกินอย่างอย่างรุนแรงนะครับหอยหนึ่งตัวนะครับต้องหัวแม่โป้งนี้นะในหนึ่งคืนกินหมดเป็นสิบต้นเลยต่อหนึ่งคืนนะครับแล้วเราลองคิดดูถ้าหอยในทุ่งนาเรานี่มีสักแสนตัวสองแสนตัวนะครับบางคนบอกเฮ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูวัฏจักรของหอยเนี่ยหอยหนึ่งตัวนี่สามารถวางไข่ได้ กี่ฟองและเปอร์เซ็นต์การรอดเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นหอยหนึ่งตัวขนาดหัวแม่โป้งนี้นะในหนึ่งคืนนะหนึ่งตัวหนึ่งคืนนี่กินอย่างน้อยสิบต้น นะกินสิบต้นในนาข้าวนาหวานนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของข้าวนาปีนะไอ้ข้าวนาปนะจะใช้ประมาณเจ็ดแสนเมล็ดต่อพื้นที่หนึ่งไร่เพราะฉะนั้นถ้าในหนึ่งหนึ่งไร่มีหอยอยู่ประมาณสักแสนตัวเนี่ยมันกินหมดเกลี้ยงเลยนะคืนละไร่คืนละไร่เลยเราคิดดูว่ามันจะทำความเสียหายขนาดไหนอันนี้ในเรื่องของนาหวานทั้งนาปีและนาปรังนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของนาดำนะนาดำทางอีสานก็ยังมีบ้างแต่เล็กน้อยเนาะยังไม่เยอะมากแล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านสาธารณประชาชนลาวนี่ก็ยังเป็นระบบนาดำเยอะเพราะฉะนั้นในในเขตทางนี้นี่จะมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ระบาดในนาดำระบาดขนาดไหนขณะที่ชาวนากำลังดำอยู่นะฮะกำลังดำอยู่นี่มองไปข้างหน้านี่เห็นหอยกำลังกินอยู่เลยต่อหน้าต่อตาเลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่หอยไอเรื่องของหอยกินต้นข้าวนี่จัดเป็นปัญหาใหญ่มากนะแต่ในกรณีในกรณีที่มีน้ำเยอะหรือฝนตกชุกนะฮะเราจะเจอการระบาดของหอยอย่างรุนแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ของชาวนาไทยนะครับทีนี้เรามาดูวัฏจักรของหอยนะครับหอยเชอรี่หนึ่งตัวโดยเฉพาะตัวใหญ่หนึ่งอายุไขของเขาเนี่ยสามารถวางไข่ได้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัว นะครับต่ออายุไขเขา สองหมื่นห้าพัน ตัวแต่ละครั้งนี่จะออกอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ฟองต่อหนึ่งครั้งนะครับลักษณะของไข่นี่จะออกเป็นสีชมพูเกาะที่ต้นข้าวเกาะที่ต้นวัชพืชเกาะที่กิ่งไม้นะครับนี่เป็นสีชมพูชมพูนั่นคือไข่ของหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ ตัวหนึ่งก็จะวางเป็นจุดเป็นจุดถ้าเราเจอตัวนี้แค่เราเตะให้มันตกน้ำไปมันก็ตายไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้แต่ถ้าเรายังปล่อยคิดว่าสวยงามปล่อยไว้นะครับนั่นแหละพอมันฟักตัวมาปุ๊บมันทิ้งตัวลงแล้วก็ทำการทำลายต้นข้าวได้เลย หนึ่งตัวสามารถวางไข่ตลอดอายุไขของเขานี่ สองหมื่นห้าพัน ตัวเปอร์เซ็นต์การรอดนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่รอดทั้งหมดแน่นอนเพราะฉะนั้นในหอยหนึ่งตัวหนึ่งอายุไขนี่จะสามารถรอดได้ถึง สองหมื่น ตัว นะหอยสองหมื่นตัวแล้วหอยสองหมื่นตัวเราคิดดูถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหัวนิ้วโป้งอย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นว่าหนึ่งตัวกินประมาณสิบต้นต่อหนึ่งคืนเพราะฉะนั้นมีแม่หอยอยู่ในทุ่งนาอยู่ประมาณสักยี่สิบตัวนะครับคืนหนึ่งมันกินหมดเป็นไร่เลยนะครับคืนหนึ่งจะกินหมดเป็นไร่เลยนี่คือการทำลายของหอยเชอรี่ในนาข้าวทั้งนาข้าวนาปีและนาปรังขอให้มีน้ำเยอะน้ำชุกเนี่ยหอยมาทันทีเลยนะครับนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราก็จะมาดูว่า เราจะกำจัดหอยเชอรี่ได้ด้วยวิธีการไหนบ้าง ทีนี้เราก็มาดูเลยว่า ยาที่ช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่นี่มียาตัวไหนบ้างแล้วตัวไหนที่กำลังได้รับความนิยมและตัวไหนมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับในการกำจัดหอยเชอรี่นี่ ตัวที่มาช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่นี่มีอยู่สามตัวด้วยกันนะตัวแรกเนี่ยก็เรียกว่าสมุนไพรกาบชานะครับตัวนี้ก็ปลาไม่ตายแต่ถ้าใส่เยอะๆปลาตายเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะตายเฉพาะพวกกลุ่มหอยตัวเล็กๆนะหอยตัวใหญ่ก็ยังตายไม่ไม่เยอะยกเว้นนะโดนเต็มๆจังๆอันนี้ก็คือตัวแรกในของสมุนไพรกาบชานะครับนะตัวที่สองก็คือเป็นเม็ดสีชมพูนะเป็นเม็ดเม็ดเป็นสีชมพูตัวนี้ก็เป็นยากำจัดหอยเชอรี่แบบชนิดเหยื่อนะเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรคือลักษณะก็เหยื่อข้อดีคือสำหรับหอยที่อยู่ในน้ำลึกๆนะเขาจะใช้เหยื่อล่อเป็นหลักนะครับแต่ทีนี้ข้อเสียคือหอยต้องกินเท่านั้นถึงจะตายนะถ้าหอยไม่กินก็ไม่ตายต่อให้มีเหยื่ออยู่แล้วหอยเดินติ๊ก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 ข้างๆทางเดินข้างๆเหยื่อไปแต่ไม่กินเลยหอยก็ไม่ตายเพราะฉะนั้นข้อเสียของเม็ดชาวดีไฮคือหอยต้องกินเข้าไปแต่ข้อดีคือสำหรับหอยน้ำลึกนะครับตัวที่กำลังนิยมได้รับการนิยมสูงสุดตอนนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับนี่ โอซามิกครับโอซามิกนะครับโอซามิกนี่คืออะไรโอซามิกเนี่ยเป็น สารกำจัดหอยเชอรี่ชนิดปลอดภัยต่อคนที่ใช้และปลอดภัยต่อปลาที่อยู่ในในบ่อน้ำหรือว่าในอยู่ในท้องนานะครับปลอดภัยทั้งคนและปลานะครับนี่คือตัวโอซามิกนะครับลักษณะการทำลายก็คือเวลาเราผสมน้ำฉีดไปแล้วเนี่ยเพื่อสเปรย์ให้ท้องทั่วทุ่งนาให้เต็มพื้นที่นะครับตัวยาโอซามิกมันก็จะวิ่งไปผ่านหอยปุ๊บหอยก็จะตายเลยหรือหอยจะมากินโดนน้ำที่มีผสมส่วนของโอซามิกก็ตายหรือว่าวิ่งผ่านออกไปเนี่ยก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอซามิกจึงเป็นสารกำจัดหอยเชอรี่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะตอนนี้ทางร้านเราขายในปริมาณที่เยอะมากนะครับนี่คือตัวโอซามิก นะครับเป็นยาฆ่าหอยเชอรี่ชนิดที่ว่าปลอดภัยทั้งคนและปลาปลาไม่ตายปลอดภัยต่อคนนะช่วงที่เราฉีดเราสามารถลุยน้ำฉีดได้เลยโดยที่ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นกับคนนะแล้วก็ต้นข้าวก็ไม่เป็นปัญหากับต้นข้าวนี่คือตัวโอซามิกนะเป็นผงละลายน้ำ วิธีการใช้นะครับสำหรับวิธีการใช้โอซามิกนี่ เราแนะนำให้ใช้หนึ่งซองหนึ่งซองนี้นะจะใช้ได้พื้นที่อยู่สี่ไร่ด้วยกัน ในระดับน้ำที่เราแนะนำให้ใช้คือหนึ่งฝ่ามือหรือไม่เกินห้าเซนติเมตร นะครับแต่ถ้าน้ำที่มันลึกกว่าห้าเซนติเมตรเราก็สามารถลดจากซองหนึ่งสี่ไร่ก็เหลือซองหนึ่งอยู่สามไร่นะครับขึ้นอยู่ระดับน้ำแต่ระดับน้ำที่เราแนะนำคือหนึ่งฝ่ามือแนวแนวนี้นะครับแนวนอนนะครับหรือประมาณห้าเซนติเมตรนะวิธีการใช้ก็คือตักมาห้าช้อนแกงนะละลายน้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรแล้วก็ทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะเพื่อให้ตัวยาโอซามิกเนี่ยมันกระจายไปทั่วแปลงแล้วหอยที่อยู่ ในน้ำก็จะตายหมดแต่ถ้าเราสามารถขังน้ำในระดับห้าเซนติเมตรเนี่ยขังไว้ระดับเจ็ดวันนะฮะไม่ให้มันไหลออกเลยนะครับหอยที่อยู่ใต้ดินนะที่ว่าเป็นหอยวิวัฒนาการรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ใต้ดินอยู่ใต้อะไรดีจะขึ้นมาตายจนหมดเลยหอยตัวเล็กหอยตัวใหญ่ตายหมดเลยนะขอให้เป็นหอยเชอรี่ในนาข้าวนะโอซามิกฆ่าได้หมดทั้งหอยตัวเล็กและหอยตัวใหญ่นะครับนี่คือข้อดีของโอซามิกหอยเล็กหอยใหญ่ตายหมดปลอดภัยต่อคนและปลานะอัตราการใช้ห้าช้อนต่อน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับหนึ่งซองฉีดได้พื้นที่สี่ไร่ในระดับน้ำความสูงไม่เกินห้าเซนติเมตรนี่คือตัวโอซามิกนะครับโอซามิกนะครับนะครับก็จัดเป็น ยากำจัดหอยเชอรี่ที่ได้รับความนิยมสูงมากเนื่องจากปลอดภัยต่อต่อปลาและคนซึ่งจุดนี้นี่เกษตรกรทุกคนเนี่ยอาจจะมีชาวนาบางท่านนี่มีบ่อน้ำที่อยู่ติดกับนาข้าวแล้วก็บางคนก็เลี้ยงปลาในนาข้าวนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการระบาดของหอยเชอรี่มานี่ให้เลือกใช้ตัวโอซามิกนะครับโอซามิกยาฆ่าหอยเชอรี่ที่ปลอดภัยต่อคนและปลานะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเยอะมากโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกนะวันนี้วันที่สามเดือนมิถุนายนนะครับปีหกห้าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฝนตกมาหนักมากในเขตกาฬสินธุ์สารคามวันนี้เฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวมีขายยาหอยเชอรี่นี่เกือบสิบลังแล้วนะครับเยอะมากนะเพราะว่า หอยเชอรี่ระบาดมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าหอยหนึ่งตัวเนี่ยกินไปเลยสิบต้น ต่อหอยหนึ่งตัวนะแค่นี้แล้วถ้าเรามีหอยอยู่ประมาณพันตัวสองพันตัวนี่มันจะกินแหลกเลยนะครับใครที่กำลังหว่านข้าวเล็กหว่านข้าวน้อยมีหน่อมีอะไรปุ๊บเนี่ยหอยไปเลียหน่อข้าวเนี่ยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ระบาดในนาข้าวก็ให้เลือกใช้โอซามิกนะครับปลอดภัยต่อคนและปลาไปใช้ได้นะครับครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะเอาโอซามิกไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ในเครือข่ายไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดมหาสารคามอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยและตลาดบ้านเขื่อนนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ที่อำเภอของชัยแล้วก็ตลาดหนองแพนอำเภอกำมะลาไสยส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็อยู่ที่ตลาดทวัดดินแดงเลยสนามบินร้อยเอ็ดไปแล้วก็ที่ บ้านตลาดบ้านควาวนะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนที่จังหวัดยโสธรที่ตลาดคำเขื่อนแก้วแล้วก็เปิดใหม่ล่าสุดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับหมอฟานแล้วก็ทางออนไลน์ก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ทุกช่องทางแล้วก็ สาขาไทยเจริญพาณิชย์ กำลังจะเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีติดต่อที่หมอมหาสมบัตินะครับอันนี้ก็คือเครือข่ายของร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้สอบถามได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาได้เลยครับครับสำหรับวันนี้ผมก็แนะนำสินค้าที่ช่วยในการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ